LooserLesson แด่ฉันในวันที่แพ้
พื้นที่แบ่งปันไอเดียพักใจ ไหวเมื่อไหร่ ค่อยไปต่อ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับเข้าสู่ LooserLesson ครับ Podcast ที่จะมาพูดถึงเรื่องบทเรียนของผู้แพ้นะครับ ในวันนี้เราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุด
ค่ะ
อยู่เหนือเราไปนิดเดียวเท่านั้นเองพี่เอม
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ลบๆที่เกิดขึ้นในใจของพวกเรานั่นเอง
อ่าในสมองของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเรื่องของอารมณ์แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราใช่ไหมฮะพี่เอมน่าก็ก็น่าจะเคยมี
อืมใช่ค่ะ มีกันทุกคนเนาะ
เนาะใช่ไหมฮะ
มีมีบ่อยซะด้วยสิ อ่าแต่
<laughs> กับใครฮะ
ก็กับตัวเองบ้างนะกับคนรอบตัวบ้าง
อืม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 
แต่ว่าอารมณ์ลบๆจริงๆมันมีหลายเฉด
อืมอืม ครับ
แต่วันนี้เราอยากจะชวนคุณผู้ชมเนาะ มาพูดถึงอารมณ์ลบ สองสาม ตัว นั่นก็คืออารมณ์อิจฉาเปรียบเทียบและความแค้นนั่นเองค่ะ
ครับ อ่าซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เราใช้บ่อย
เอ อ ใช้บ่อยจนเป็น natural ของเราแล้วเนาะ
<laughs> จนใครๆก็มองว่าเราร้ายแต่จริงๆไม่ใช่
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราก็เล่นละครไงอืม
ไม่ใช่นะ อ๋อนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้พูดแค่เรื่องของการอ่าอิจฉาความแค้นอย่างเดียวด้วยเนาะเราก็จะพูดถึงอารมณ์ตรงข้ามไม่ใช่อารมณ์สิ
อืม อืม
มันเป็นเหมือนวิธีการจัดการอย่างหนึ่งใช่ไหมครับก็คือเรื่องของการให้อภัย
ใช่ ให้อภัย อืม
เออมันก็เป็นคำที่ค่อนข้าง buzzword นิดนึงไหมพี่เอม
อืม ก็คือใครๆก็พูดเนาะ บอกว่าให้อภัยเขาเถอะ อย่าไปจองเวร
อืม
ให้อภัยตัวเองด้วยแต่ถาม
อืม
ถาม ถามถึงตัวเราเองจริงๆเนาะว่า
อืม
เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เว้ยเหรอ การที่เราจะให้อภัยใครสักคน
นั่นน่ะสิ
โดยเฉพาะตัวเองนะพวกเขา
อืม
อืม
มันจะเป็นยังไงวะพี่เอมแบบในหัวของเราก็จะบอกว่า
อืมให้อภัยสิให้อภัยให้อภัย
ฉันให้อภัยตัวเองแล้วและและฉันก็ต้องเป็นคนยอมรับด้วยว่าฉันให้อภัยความผิดของตัวฉันเอง
อืม
มันงงๆเนาะแบบ
ใช่ใช่
ฉันเป็นใครในสมการการให้อภัยตัวเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆ ไอ้อาการการงงเนี่ยทำให้คนเราไม่บรรลุการให้อภัย
อืม อืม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 
แล้วสุดท้ายสมองก็โอ๊ยมีความคิดเชิงลบเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาคลี่คลาย
ครับ
ข้อสงสัยแล้วก็เอ่อนำทุกท่านไปสู่กระบวนการให้อภัยอย่างเป็นวิทยาศาสตร์คุณเขาเออ
<chuckles> Oh my god วันนี้เราจะมีหลักมีการนะครับ
ใช่ใช่ซึ่งก็อย่างที่บอกเหมือนทุกๆเทปค่ะ
อืม
ถ้าเอมกับภูเขาพูดก็จะมีแต่พลังงานเชิงลบส่งไปให้ท่านผู้ชมนะคะ
และไม่ได้ความรู้อะไรกลับไป
ไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมาค่ะ
นะครับ
ก็คืออายุรแพทย์ระบบประสาทและสมองนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทและสมองนั่นเองค่ะ ก็คือนายแพทย์อุเทน บุญอรณะ หรือว่าหมอแพทย์นั่นเอง หมอแพทย์สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ับสวัสดีครับ
ับ นะ
ค่ะก็เดี๋ยวแนะนำก่อน หมอแพทย์เนี่ยมีเพจเพจหนึ่งที่ชื่อว่าหมอตุ๊ดเนาะ
ใช่
อืม
ซึ่งในเพจหมอตุ๊ดเนี่ย โอ้ดิฉันจะบอกว่าเป็นที่ popular มากสำหรับเรียกได้ว่าเพจฮิวใจสายวิทยาศาสตร์เลยนะพวกเขา
อ่ะ
อ่าคนตามเท่าไหร่นะฮะ
โอ้สามหมื่นสาม
อุ้ยตาย
สามแสน
หมื่นสามอุ้ย
สาม
ค่ะ
ขอโทษ
แสนมะ
สามแสน
ไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆไม่ใช่เบาๆ
ขอโทษ ใช่เราก็ไปลดขนาดให้คุณหมอสามแสนนะ
เออ
เผลอๆเยอะกว่าเพจเราอีกพี่เอ็ม
แน่นอน คุณหมอนี่ popular มากค่ะ แต่ว่าในเพจนั้นน่ะมันมีสาระความรู้มากนะ
<laughs> อืม
คุณหมอเนี่ยเขาจะเล่าเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหัวใจในชีวิตของพวกเราเนี่ยทั้งอารมณ์เชิงลบเชิงบวก
อืม
แต่มันไม่จบแค่นั้น
ครับ
มันมีกระบวนการที่อธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สมองได้นะว่าเฮ้เพราะอะไรเราถึงได้แบบนั้น
อืม เออ
แล้วเราจะเอ่อรู้สึกดีกับชีวิตของเรารักชีวิตของเราเนี่ยได้ยังไง
อ่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเปิดถามหมอแพทย์ก่อนดีกว่าค่ะ
ว่า
คุณหมอคะ อิจฉาจังเลยอะ
อืม
อืม
ความรู้สึกเนี้ยมาอยู่เรื่อย เปิด Social ทีไรอิจฉา <tsk> เพื่อนคนนั้นมันได้แฟนหล่อ
เออ
เออ
คนนั้นมัน <tsk> ได้งานใหม่แล้ว
เออ
ส ฉันยังคิดอยู่เลยว่าจะลาออกดีไหม <chuckles> อืม
ใช่ มือเรานะก็พิมพ์คอมเมนต์ไปว่ายินดีด้วยนะ สู้ ๆ เธอเก่งมากแต่ในใจ
อืม
เออ
กำหมัด
กำหมัดๆอืม
ทำยังไงดีอะคุณหมอ ความรู้สึกอย่างงี้มันคืออะไรอะ
เอาจริงๆก่อนนะอันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เวลาที่เรายินดีกับใครอ่ะ เราจะไม่มีทางยินดีกับเขาได้
อืม
อืม
ถ้าเราไม่อิจฉาก่อน จริง
อ้อ
ยังไงคุณหมอ?
ไหมว่าเพราะว่าเขาได้รับสิ่งที่ดี
อืม
แล้วสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเองก็อยากได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ดังนั้นเราก็เลย เออ ยินดีด้วยนะที่เธอได้
อืม
แต่ว่าในใจก็คือว่า เออ แต่ฉันยังไม่ได้เนาะ
อื
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย วิธีการยินดีทำที่ที่ฮิวใจตัวเองนะ
ม
อันนี้ง่ายสุดเลย พลาสเตอร์ยาใบที่หนึ่งก่อนเลยคือหนึ่ง
อืม
อืม
ยินดีกับเธอด้วยนะ
อืม
อืม
ที่ได้ก่อนฉัน แต่แปลว่าเดี๋ยวเราก็อาจจะได้บ้างก็ได้ไอ้ประโยคนี้เนี่ยเราจะอยู่ในใจแล้วว่า
อืม อืม
เออ เดี๋ยวสักวันนึงอาจจะถึงตาของเราบ้างก็ได้นะครับ
อืม อืม
ทำไม คือจริงๆแล้วเนี่ย ไลฟ์โค้ชหลายคนมากจริงๆแล้วพวกเพจคำคมจะชอบบอกว่า
อา
จงหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเขาจะบอกเลยว่า
อืมอืม
อย่าเปรียบเทียบกับตัวเองกับคนอื่นนะ
เออ
ชีวิตจะดีขึ้นทันทีถ้าสมมติเราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคน
เออ
อา ๆใช่
อื่น ถามจริง ถามสองคนนี้ก่อนจริง
อืม
หยุดได้เหรอคะ
ไม่ได
ไม่ได้
อ่่า หยุดไม่
<laughs>
<chuckles>
ได้เนาะ พยายามแล้ว พยายามอีก หยุดไม่ได้ ฉันนะเคยเจอคนไข้นะมานั่งร้องไห้
อืม
อ้อ
บอกว่า
อืม
หนูว่าอ่านทุกเพจคำคม หนูอ่านทุกไลฟ์โค้ช
อืม
หนูไปเข้า session ทุกคนบอกหมดเลยว่า ให้หนูหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทีนี้หนูก็พยายาม
อืม
อืม
แต่นี้หนูทำไม่ได้
อืม
ก็เลยยิ่งโทษตัวเอง แล้วมานั่งร้องไห้ในห้องตรวจกับฉันนี่แหละว่า หมอหนูทำไม่ได้
อืม
อืม
อืมฉันบอกว่ามันจะไปทำได้ยังไงกัน
อืม
ปกติแล้วนะคะ สมองของมนุษย์เนี่ย เวลาที่เราเห็นอะไรก็ตาม เราจะมีการถูกกระตุ้น
อืม
ซึ่งการกระตุ้น basic หลักที่สุดเลยเนี่ย ก็คือสมองส่วนที่อยู่ frontal lobe เนี่ยเขาเรียกว่า reward system
อืม
เช่น เห็นแล้วเปรียบเทียบ
อืม
เปรียบเทียบว่าคนอื่นได้มากกว่า เปรียบเทียบว่าคนอื่นได้น้อยกว่า แม้กระทั่งเห็นอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีการเปรียบเทียบเราแค่ไม่รู้ตัว
อืม อืม
อืม
มนุษย์นะ วิวัฒนาการโดยความอิจฉาทั้งสิ้น ความ
อืม
อ้อ
ไม่เคยเธอสังเกตดูพ่อแม่สอนให้เราอิจฉาชาวบ้านเหรอ
อืม อืมอืม
ไม่มี
ๆ
เคยมีใครสอนให้เธออิจฉาชาวบ้านไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี อ้าว เคยมีใครสอนให้ตัวให้เธอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไหม
ไม่ม
ก็ไม่มีแล้วทำไมมันมีได้วะ
ี
ทำไมเราถึงมีฟังก์ชันนี้ในสมองเพราะ
อืม
อืม
อะไรรู้ปะ มันเป็นแอปที่ติดมา กับเหมือนแอป
อ้อ
อืม ๆ
ที่ติดมากับมือถือ
เฟิร์มแวร์ของเรา
เออ ใช่
<chuckles>
มันลบไม่ได้เว้ย
<chuckles>
มันมาตั้งแต่ค่าโรงงานแล้ว
อา
แล้วทำไมมนุษย์จำเป็นจะต้องอิจฉาล่ะ
อืม
อืม
เพราะมันคือกลไกหลัก
อืม
ในการวิวัฒนาการตัว
อืม
พัฒนาการ
เอง
อ๋อ
ถ้าเราไม่อิจฉานก เราจะสร้างเครื่องบินปะ
อาใช่
อืม
อืม ถ้าสมมุติว่าเราไม่อิจฉาดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า
อืม
เราจะสร้างจรวดไหม
อ
อื
ื
อืม
ม
ม
ถ้าเราไม่อิจฉาเทวดาที่อยู่ในเทพปกรณัมที่บอกว่า
อืม
อืม <chuckles>
เออนางสามารถแบบโทรจิตติดต่อกันได้เงี้ย เราจะสร้างโทรศัพท์หรือเปล่า
อืม
อืมใช่
ก็ไม่ อิจฉาคือ element ที่มีมาเพื่อให้มนุษย์วิวัฒนาการจ้ะ
อืม
ดังนั้นการที่เธอยังอิจฉาใครอยู่นั้นแปลว่าเธอเป็นมนุษย์
อา
ที่มีสมองปกติเนาะ พอเราเห็นปุ๊บเนี่ย สมองจะมีการกระตุ้นระบบ reward system หนึ่งในนั้นเลยนะ สมองหลักๆ จุดหนึ่งอ่ะก็คือ เอ ซี ซี คือ anterior cingulate
อืม
cortex ซึ่ง anterior cingulate cortex เนี่ยมีหน้าที่ในการนึกภาษาไทยก่อน ใคร่ครวญ
อา
อืม
พินิจพิจารณาและเปรียบเทียบในเชิงปริมาณ
อืม ครับ
หรือในเชิงคุณภาพนะก็เปรียบเทียบนะ
อืม
ให้รู้สึกเลยว่ามากกว่าน้อยกว่า เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ณจุดไหน ดังนั้นข้อที่หนึ่ง แฟกต์ข้อที่หนึ่ง เราไม่สามารถหยุดเปรียบเทียบได้
อืม
เพราะที่จริงสิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่ติดสมองเรามาตั้งแต่ตอนแรก
อืม
ถ้าเธอไม่เปรียบเทียบชาวบ้าน แสดงว่าเธอไม่มี anterior
อืม
cingulate cortex
อืม
อืมๆ
สมองส่วนหน้าไม่มีว่างั้น <laughs>
อ๋อ อ๋อซึ่งก็ถ้าสมมติว่าไม่มีอ่ะก็โอเค ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าอยากจะให้ตัวเองนั้นไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับชาวบ้าน เขาก็โอเคผ่าตัดตัดเอา anterior cingulate cortex ออกไปเลย
ยากไปเรา
ก็จะได้ เออ ก็มันก็จะดูยากไป
เราคงความอิจฉาไว้ดีกว่าเนาะ <chuckles>
ที่จริงแล้วเนี่ย เราหยุดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้
อืม
อืม
เราหยุดฟังก์ชันความอิจฉาของตัวเองก็ไม่ได้
อืมอือ
อืม
ๆ
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกับความอิจฉาดีล่ะ
อืม
ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
อืม
เราจงเอาความอิจฉามาปรับเป็นพลังงาน เมื่อ
อืม
อืม
กี้ฉันบอกแล้วว่า ความอิจฉามันคือจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการ
อืม
อืม
ทีนี้พอเรารู้สึกว่าอิจฉาเขาจังเลยที่เขามีรายได้เยอะ เพราะอะไรนะ อ๋อ เขาอาจจะทำงานเยอะกว่าเรา
อืม
สองเขาเจอช่องทางในการทำรายได้เยอะกว่าเรา
อืม ๆ อืม
อืม
สาม เขาอาจจะมี skill ใหม่ๆที่เขาเพิ่งไปเรียนมา แล้วทำรายได้ได้ก็ได้
อืม
ทันทีที่เรามองกว้างขึ้น
อืม
ทันทีที่เราแบบเหมือนฉุกคิดแล้วมองกว้างขึ้นปุ๊บ พยายามมองว่าทำยังไงเราถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนความอิจฉาเป็น motivation
อ่า
อืม
อ
แรงขับแรงบันดาลใจอย่างนั้นหรือ
ืม ใช
อืม ๆๆ
เปล่าอืม
เพราะว่าถ้าเราไม่เปรียบเทียบเนาะ
่
จริง ๆแล้วเราอาจจะเป็นคนที่ไม่
อืม
ไม่ไปไหนเลยก็ได้นะ เป็นคนที่อยู่นิ่ง ๆ อยู่อย่างนั้น
ไม่ยินดียินร้ายอะไรอยู่ไปวันๆเหรออืม
เออ ฉันก็อยู่ นั่นน่ะสิก็ไม่ ก็ไม่ใช่หรือเปล่าเนาะ
อืม
เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วกลไกของความ ความอิจฉามันเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เอาไว้เอาตัวรอดในโลกนี้เลยด้วยซ้ำของมนุษย์ของเราเนาะ
อืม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 ใช่
อืม
เพียงแต่ว่าเราต้องจัดการอารมณ์นี้ให้เป็นอย่างที่คุณหมอว่าก็คือเปลี่ยนมันเป็นแรงขับ
ใช่ อืม ใช่แต่ปัญหาของความอิจฉาคือมันทำลายความ
อืม
อืม
ทำลายยังไงอะความลายความเป็นสุขในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของเราเนาะ
พอไม่ได้ก็ ก็เศร้าเนาะอืม
อืม ดูในละครเนาะบี้เบ้ปาก
อืม
เป
เวลาอิจฉาซะจนแบบ น่าเสียทรงน่ะ
นั่นน่ะสิ
อืม
อืม
อิจฉาที่มากเกินไปมันจะทำลายสมองหรือทำลายอะไรเราไหมครับคุณ
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีงานวิจัยที่จะตอบตรงนี้ว่าอิจฉามากไปอิจฉาน้อยไปเขาก็จะพูดถึง
หมอ อืม
element ของความอิจฉา
อืม
ความอิจฉาที่มากไปหรือน้อยไปไม่มีจริง
อืม
มันมีแต่ความอิจฉาแต่บวกจริตความเป็นเธอที่มากเกินไป
อ๋อ
หรือบวกจริตความเป็นเธอในเชิงบวก
อ๋อ อืม
อืม
ถามว่าทุกวันนี้ฉันอิจฉาชาวบ้านไหมฉันอิจฉาชาวบ้านทุกวันโธ่
<chuckles>
อ่าแต่ทีเนี้ยฉันก็จะคิดว่าแบบเออมันก็ดวงของเขา
อา
อืมอืม
อ่าบางทีฉันก็เออมันก็ดวงของเขาบางทีฉันก็คิดว่าเออเรามันก็ขี้เกียจเองปะ
อืม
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 อืมอืม
อ๋อมันก็คือจังหวะของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
เพราะเอ่อพอเรามองโลกกว้างขึ้นหรือพอเราลองเอาสมองส่วนอื่นมาใช้คือ dorsolateral prefrontal cortex
อืม
อืม
อืม dorsolateral prefrontal cortex เนี่ยเป็นสมองส่วนที่
อืม
regulate มา regulation negative emotion
อืม
อืม
มาจัดการความรู้สึกในเชิงลบซึ่ง dorsolateral prefrontal cortex กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ventromedial prefrontal cortex มันจะเป็นสมองส่วนที่อยู่ส่วนหน้านี่แหละ
อืม อืม
อยู่ใกล้ๆกับ อี เอ ซี ซี เมื่อตะกี้เลย
อืม
มันจะเข้ามาจัดการกับความรู้สึกในเชิง negative แต่จะจัดการยังไงนั้นก็ขึ้นอยู่กับ orbitofrontal cortex สมองอีกส่วนหนึ่งอีกแล้ว
อืม อืม
orbitofrontal cortex คือมีเป็นเหมือนเป็นสมองส่วนคัดกรองอ่ะเธอ
อา
orbitofrontal cortex จะดึงความทรงจำจากสมองส่วนที่ชื่อว่า hippocampus
อืม
ดึงมาเอามาเป็นเซต
อืม
เราจะมีความทรงจำหลายอย่างถูกไหม
อืม
อืม
แต่ว่า orbitofrontal cortex จะเป็นตัวกำหนดเองว่าเราชอบความทรงจำแบบนี้
อืม
เราไม่ชอบความทรงจำแบบนี้ความทรงจำอันนี้มีมูลค่าอันนี้ไม่มีมูลค่ามันคือเซตความชอบเซตความคิดหรือพูดศัพท์ง่ายๆก็คือทัศนคติ
อืม อืมอืมอืม
อ๋
อืมเพราะ
อืม
อ
ฉะนั้นเราเคยเจอเรื่องไม่ดีเจอเรื่องดีเคยไหมที่เราเจอเรื่องแบบนึงเพื่อนเรารู้สึกดีแต่เรารู้สึกไม่ดี
อืม
มี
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 ถูกไหมนั่นแหละเป็นเพราะ orbitofrontal cortex ทีนี้พอ orbitofrontal cortex นางเซตข้อมูลขึ้นมาเซตหนึ่งนางจะ
อืม
feed ไปให้ที่ ventromedial prefrontal cortex กับ dorsolateral prefrontal cortex เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นวิธีของเราเอง
อืม
ในการจัดการกับ negative emotion
อืม
ดังนั้นถ้าสมมติย้อนกลับมาเลยเราจะจัดการกับ
อืม
negative emotion ยังไงดี
อืม
เราต้องมาที่วัตถุดิบหลักวัตถุดิบหลักสุดเลยก็คือความทรงจำที่อยู่ใน hippocampus
อืม
อืม
ถ้าเรามีความทรงจำเยอะ orbitofrontal cortex นางก็จะมีวัตถุดิบเยอะให้นางเลือกมาถูกไหม
อืมอืมอืม
อืม
เอออันนี้ควรอันนี้ควรค่าแก่การใช้อันนี้ไม่ควรค่าแก่การใช้แล้วก็ feed ไปให้ที่ ventromedial prefrontal cortex กับ dorsolateral prefrontal cortex ดังนั้นการไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆการอ่านเยอะๆการฟังเยอะๆการเห็นนู่นเห็นนี่เยอะๆเป็นการขยายฮิปโปแคมปัส
อืม อืม
อืม
เป็นการเพิ่มคลังวัตถุดิบให้กับ orbitofrontal cortex
เพิ่มวัตถุดิบ อืม อะ
สุดท้ายเราจะมีวิธีการดีๆมีทัศนคติดีๆ
อืม
อืมอืมอืม
ที่มาจัดการกับ negative emotion ของเราเ
อ
อา
องอื ม
ม
สรุปก็คืออย่าไปจมอยู่กับความรู้สึกเชิงลบแบบนั้นแต่หาอะไรมาเติมให้ตัวเอง
อืมอืมอืม
อืม
เพื่อเพิ่มทางเลือกเนาะ
คือถ้าสมมติพูดตรงๆมันก็จะฟังดูเจ็บเกินไปแต่สมมติว่าเธอเป็นคนที่วนอยู่กับความอิจฉา
ครับ
อืม
อืม
แปลว่าเธอโลกแคบม
โอ๊ย
อืมอุ๊ย
าก
เจ็บทันที
ประสบ ประสบการณ์น้อยไปเที่ยวบ้างนะ ม
อ่ะแต่จริงนะแต่จริงคือบางทีอ่ะเราเคยอิจฉาใครสักคนหนึ่งเนาะ
อืมใช่ อืม
แล้วภูเขาเคยนะเคยอิจฉาใครสักคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งอ่ะได้กลายเป็นเหมือนเป็นเพื่อนได้รู้จักกับเขามากขึ้นเนี่ย
อืม อืม อืม
เราก็ได้เห็นความจริงอีกหลายมุม
อืม
ในในในความน่าอิจฉาของเขามันมีเรื่องของบางอย่างมันมีเงื่อนไขบางอย่างของชีวิตเขาแล้วมันทำให้เราอ่ะจัดการตัวเองไปได้ด้วยเหมือนกันว่าอ๋อมันมีเหตุผลอยู่นะที่เราไปอิจฉาเขาจริงๆเขาก็มีอีกมุมนึงที่ก็น่าเศร้าอยู่เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้เราเข้าใจว่าเออจริงๆแล้วว่าเรื่องของความรู้สึกเหล่าเนี้ยมันอาจจะคลี่ปมไปได้อย่างที่คุณหมอว่าถ้าหากเราเข้าใจโลกนี้ได้มากขึ้นอืม
อืม อ่า อืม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  อืม
อืม
ใช่แล้วมันจะมีคำหนึ่งเนาะที่บอกว่าเวลาเราเจอความทุกข์ความโศกอะไรอ่ะให้ออกไปใช้ชีวิตอย่ามาจมอยู่กับเรื่องตัวเองสนใจเรื่องคนอื่นบ้างไม่ใช่สนใจเรื่องคนอื่นแบบอยากใส่ใจนะ
อืม อืม
อืม
<laughs>
<laughs> แต่หมายถึงว่าสนใจโลกข้างนอกสน
อ
อืม
ใจความเป็นไปของสังคมสนใจเรื่องใหม่ๆบ้าง
า
อืม
อืม
อันนั้นมันมันมันเป็นเหมือนวิธีแบบ fix quick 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 fix เนาะที่แบบทำให้
อืม
เฮ้ย
เร็ว
แต่มันอธิบายได้นะ
ครับ
ๆอืม
คือปกติพื้นที่ในสมองอะค่ะ สมองคนเราไม่ได้ใหญ่เนาะอาสมองคนเรา
อืม
อืม
ไม่ได้ใหญ่ แล้วพื้นที่ความคิด พื้นที่อารมณ์อะ มันยิ่งแคบ คือมันอยู่แค่ที่ตรง prefrontal cortex นาง
อืม
handle อารมณ์ได้ไม่ได้เยอะมากนัก
อืม
อืม
อารมณ์มันจะเกิดขึ้นได้จากการที่ได้รับประสาทสัมผัสเนาะ เห็นได้กลิ่นได้ริมรสได้สัมผัสอะไรก็ตามเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้พวกประสาทสัมผัสพวกนี้จะมากระตุ้น เอ่อ insular cortex กับ เอ่อ amygdala เนาะว่าตกลงเราจะเลือกอารมณ์แบบไหนดีกับสิ่ง
อืม อืม
อืม
นี้เนาะ แล้วมันก็จะวนๆกันอยู่บน prefrontal cortex อารมณ์เหมือน prefrontal cortex เหมือนโต๊ะทำงาน
อืม
สมมติว่าณตอนเนี้ยเราโกรธเราเกลียดเราอิจฉามากโต๊ะทำงานเราก็จะมีแต่วัตถุดิบอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวๆเออเออเออทีเนี้ยเฮ้ยออกไปเที่ยวเหมือนเรากวาดทุกอย่างปรึบ
กองกองกองอืม
อืม
ออกไป แล้วเราก็ไปเอาวัตถุดิบอย่างอื่นมาวางบน
อืม
อ่า
โต๊ะแทนไปเซตการทำงานบนโต๊ะบางคนนะคะ ก็ใช้วิธีการว่างั้นฉันไปดูซีรีส์
อืม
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 อ่าเพื่อให้พื้นที่ในสมอง prefrontal cortex นั้น
อืม
ถูก occupy โดยพระเอกนางเอกในซีรีส์อ่า
<chuckles>
หรือว่าไปทำงานเอาบาง
อืม
อืม
คนทำงานดิฉันเนี่ยเวลาที่หงุดหงิดดิฉันจะชอบอ่านงานวิจัย
อืม อ
อืม
อ่าเพราะว่า
ืม
อืมอืม
มันสนุกอ่านไปแล้วเนี่ยพื้นที่
อืม
prefrontal cortex ของฉันก็จะถูกจมไปด้วยแบบโอ้ neuroanatomy ใดๆอะไรอย่างนี้บางคนก็ใช้วิธีการภาพบำบัด
อืมอืมอืม อืม
คือไปไปสถานที่ชอบที่ชอบฉันก็ชอบนะฉันไปเดินในร้านหนังสือแค่เดินมองสันหนังสือเอามือลูบสันหนังสือพรึบื
อ ม
หรือได้กลิ่นของหนังสือที่ดิฉัน
อืม
อืมอืม
ชอบ
อืม
อืม
ก็เป็นการกระตุ้น experiences เนาะมันมากระตุ้นเอ่อ
อืม
prefrontal cortex
อืม
ทำให้เรา move on จากอารมณ์นั้นไปได้
อืมอืมอืม
อืม
ไม่แปลกเลยที่บางคนไปกิน
อ่า
เพราะมันเป็นประสาทสัมผัสแบบหนึ่งเหมือนกันถูกไหม
อ่าใช่ใช่เออ
อืมอืม
อ๋อ หงุดหงิดโกรธมากเลยหาอะไรกินดีกว่าอ้าวหายเลยเอ
หายเออ
<laughs>
อไม่แปลกเธอวิทยาศาสตร์อธิบายได
อืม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 อ่า
อื้มอืมอืมอืม อย่างนี้ก็แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะวิทยาศาสตร์พูดได้ไหมว่าวิทยาศาสตร์อะมันก็รักมนุษย์นะมันมันรักมนุษย์ในแบบของมันอ่ะคือมันมันเพียงแต่ว่า เวลาเราเจอเรื่องอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะมันก็พยายามจะป้อนกลไกหรืออารมณ์อะไรบางอย่างเพื่อให้เราลองจัดการกับมัน
อืม อืม อืม
หรือในสมองอีกก็คงเชื่อว่าวิธีการเนี้ยมันจะเหมาะกับตัวเราในการจัดการเรื่องเนี้ยมากที่สุดอย่างเงี้ยเนาะเออเพียงแต่ว่าเราเองอ่ะก็ต้องเข้าใจมันเหมือนกันกลับไปว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มันใช้กำลังถูกใช้อยู่เพื่อจัดการความรู้สึกณขณะนั้นของเราอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ต้องหาวิธีจัดการตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ คือเหมือน เหมือนมนุษย์มันก็พยายาม survivor เนอะด้วยด้วยวิธีต่างๆแบบที่คุณหมอเล่าแต่ทีนี้มันจะมีเรื่องว่าเราพูดถึงการให้อภัย
อืมอืม อืม
อ่ะ
อืม
อืม
สมมติอิจฉาและเปรียบเทียบและโมโหหรือโมโหอะไรกันมาและหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่ผิดหวังกับตัวเองอ่ะ
อืม อืม
คุณหมอ
อืม
เขาก็จะพูดบอกว่าเธอให้อภัยเขาเถอะ อย่าไปโกรธ
อืม
อย่าไปอิจฉาเขาเลยหรือเวลาเธอ
เออ
อืม
ทำอะไรที่ไม่ได้เป็นตามเป้าเธอ เธอให้อภัยตัวเองได้ไหม
อืม
อืม
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอ
โอ้ถามก่อนแล้วคิดว่าง่ายหรือเปล่าล่ะ
อืม
ไม่
ไม่
ยังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำคำว่าภูเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจคำว่าให้อภัยตัวเองเว้ยเพราะว่าการให้
<chuckles> อืม อืม
อืม
อภัยอ่ะมันต้องเป็น A ให้อภัย B ถูกปะ
อืม อืมอืม
อืม
อืม
แต่ในเมื่อ A เป็นคนให้อภัย A อย่างเงี้ย
อืม
มันแปลกเนาะคือผู้กระทำผิดเป็นคนขอการให้อภัย
การให้อภัยตัวเองได้อย่างไร
เออใ
อืม
อืมอืม
ช่ไหมแปลแปลว่าเราต้องต้องมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วเออมันทำงานยังไงการให้อภัยตัวเองมันทำได้จริงหรอหรือจริงๆแล้ว
อืม อืม
มันอาจจะหมายถึงคำว่าปล่อยวางหรือเปล่าอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยอ่ะคุณหมอมีคำตอบเรื่องนี้ไหมฮะ
<chuckles>
มันถ้าสมมติพูดถึงกลไกในสมองมันจะแตกต่างกันเอาพูดถึงการให้อภัยก่อน
อืม
อืม
การให้อภัยเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่วิเศษมาก
อืม
จะบอกเลยว่าเป็นเป็นฟังก์ชันที่วิเศษมากใครก็ตามในโลกนี้ที่เป็นคนคิดค้นการให้อภัยซึ่งฉันไม่รู้นะ
อืมอืมอืม
<laughs> สมคนนั้นสมควรได้รับรางวัล Nobel Prize ตัวจริงมากเลยเออเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ทำให้เราวิวัฒนาการแล้วก็ทำให้แบบเราปลดเปลื้องทุกอย่างออกไปได้
เออ อืม
คนที่สนใจเนี่ยมีคนทำวิจัยเยอะมาก
อืม
แต่คนที่เด็ดมากคือคุณเอมิลิโอเอ้ยเอมิลี่มั้งเอมเอมิลิโอหรือเอมิลี่เนี่ยริคาโดเออคุณเอ็มกันละกันนะ
อืม อ่ะเราเรียกว่าคุณเอ็มแล้วกัน <laughs>
นางทำงานวิจัยโดยการที่เอาผู้หญิง
อืม
อืม
ห้าคน
อืม
มาให้อ่าน scenario ซึ่ง scenario ก็จะเล่าตั้งแต่ต้นจนจบอารมณ์เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเรื่องเมื่อวานก่อนน่ะที่มีคนไข้เข้าไปตบหน้าน้องพยาแบบเข้าไปแล้วตบตัดช็อตช็อตช็อตคือเป็นเรื่องที่น่าโมโหเป็นเรื่องของคนที่แบบไม่ควรให้อภัยทำเรื่อง
อืม อ่า อืมอืม
อืม
แย่ๆที่ไม่ควรให้อภัย
อืม
อ่านไปแล้วก็สแกนสมองด้วยเครื่อง functional เอ็ม อาร์ ไอ สแกนไปอ่านไปอ่านไปอ่านไปแล้วหน้าสุดท้ายเป็นเซอร์ไพรส์
อืม
หน้าสุดท้ายคือบอกว่าจงให้อภัยเถอะเพราะเขาจุดๆๆอ่าแต่บางคนนะในห้าคนก็จะ
อืม อ่า
อืม
สลับสลับไปเรื่อยบางคนบอกว่าไม่ต้องให้อภัยหรอกมันเป็นคนแบบนี้จงโกรธจงเกลียดมันเห็นหน้ามันแล้วต้องแบบอยากแก้แค้นอ่ะอันนี้คือเซอร์ไพรส์อยู่หน้า
อืม
อะ
สุดท้ายแล้วเขาก็ลองให้สแกนสมองดูเขาพบว่าตอนที่
อืมอืม
คนเราตัดสินใจที่จะโกรธ เกลียดหรือแค้นเนี่ยอ่าแน่นอนมันจะถูกเรื่องราวทั้งหมดจะถูกฝังลงไปในฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นสมองส่วนความทรงจำเนาะ
อืม
ครับ
อ่ะแต่ว่าในขณะที่เราโกรธเกลียดใครเนี่ยมีสมองส่วนนี้ทำงานเพิ่มด้วยก็คือ insular cortex
อืม
ซึ่ง insular cortex เนี่ยเป็นสมองที่ว่าด้วยเรื่องของความเจ็บปวดจ้ะ
อืม อืม
เจ็บแขนเจ็บขากระดูกหักคือเจ็บป่วยทางกาย
อื
ก็กระตุ้น insular cortex
มๆ ๆ
อืม
เจ็บปวดทางใจก็กระตุ้น insular cortex
อืม
และการอ่านเรื่องราวหรือรับรู้ story แล้วเกลียดใครบางคนแค้นใครบางคนด้วยเรื่องราวใดๆก็ตาม ก็กระตุ้นให้เจ็บปวดแปลว่าอะไรรู้ไหมแปล
อืม
อืม
ว่าทุกวินาทีที่เราถือความโกรธความแค้นเอาไว้ คือวินาทีที่เรากระตุ้นให้สมองเจ็บปวด
อ
อ
อ่ะทีนี้
ืม
ืม
ตัดมาอีกกลุ่มหนึ่งบ้างกลุ่มที่เจอเซอร์ไพรส์ว่าให้อภัยเถอะนะเพราะที่จริงแล้วเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้พออ่านแล้วก็เหมือนพยายามให้อภัยอะครับเขาแทนที่มันจะแบบเออไปแบบสมองส่วนที่เกี่ยวกับคนอื่นอะไรเงี้ย
อภัยเถอะอืม อืม ๆ เออ
no เธอ
อืม
สมองส่วนที่ทำงานเยอะตอนที่เราให้อภัยคือ temporoparietal junction ที พี เจ
ค่ะ
ทำงานร่วมกับ ventromedial prefrontal cortex และ dorsolateral prefrontal cortex ซึ่งเป็นวงจรเขาเรียกว่า value based decision making คือตัดสินใจตามมูลค่าประมาณนี้ก็แล้วกันเฮ้ยมันไม่ได้มองคนอื่นเว้ย
อืม อืม
มันมองตัวเธอเอง
อืม
อืม
แล้วก็ value based แปลว่าที่จริงแล้วเนี่ยสมองอะเวลาที่เราให้อภัยอะคำว่าให้อภัยคือเป็นกิริยาภายนอก
อืม
อา
แต่กิริยาในสมองก็คือสมองตัดสินใจให้คุณค่าเธอเหนือกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า
อืม
อืม
ประมาณว่าตัวเรามีค่ากว่าเรื่องราวเหล่านี้เสมอ
อ
อ๋
ความ
ื
อ
รู้สึกของเธอมีค่ามากกว่าความผิดพลาดของพวกมัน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 
ม
อืม
เสมอ
อืม
เวลาของเธอมีค่ามากกว่าจะเอาไปเสียกับพวกมัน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 
อืม
เสมอดังนั้นเราจึงสมองจึงปลดการโกรธ
อ้อ
เข้าสู่เฟสการให้อภัยแล้วเราเข้าใจว่านี่คือการให้อภัยแต่ที่จริงแล้วการให้อภัยภายนอกการให้อภัยภายนอกภายในคือการให้คุณค่าความรู้สึกของตัวเรา
ความรู้สึกของเรา
อ๋อ
อืม
จริง ๆ แล้วมันคือคำว่าเห็นแก่ตัวเองไหมครับ?
ฉันไม่ชอบคำว่าเห็นแก่ตัวเลยเออ
ไม่ ๆ อะพูดในแง่ลบ ๆ มันคือการเห็นแก่
<chuckles>
ใช
ตัวเอง แต่มันคือ่การมองกลับมาที่ตัวเองว่า
เออ เออ ๆ
แกจะไปประวิงประวรอะไรกับคนอื่นมากมาย
ใช่ความรู้สึกเรามีค่ามาก
อืม
ๆ
เออ
อืม
ความ ชีวิตเรามีค่า สมองร่างกายเรามีค่ามากกว่าเสียเว่ลากับเรื่องนี้
ใช
เออ ๆ มันเลิศเนาะ ให้โนเบล
อืม
เลิศ
เขาเหอะ
อืมอืมอืมใช่
เลิศคุณเอ็มนี่เนาะเออ
คือจริงๆเธอคิดดูนะว่าคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นคำที่ใครประดิษฐ์ขึ้นมาก็ไม่รู้แต่ทำให้เรารู้สึกว่าเราให้คุณค่ากับตัวเอง
<laughs> อืม
อืม
จะดีเหรออ๋อจะดี
กลายเป็นเรื่องเออ กลายเป็นเรื่องแบบ
เออ
เหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถามหน่อยถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวเราใครวะจะเห็นแก่ตัวเรา
<tsk> ไม่ควรทำ
อืม
เพราะฉะนั้นเคยได้ยินไหมว่าเอาตัวเราให้รอดสังคมมันจะรอดเองถ้ามนุษย์ทุก
อา
อืมๆ
คนนะคะเอาตัวเองให้รอดอะค่ะสังคมไปรอดแน่นอน
อืม
อืม
ทุกวันนี้สังคมไปไม่รอดเพราะว่ามีมนุษย์บางคนเอาตัวเองไม่รอดก็เลยเป็นปัญหาของสังคมเป็นภาระของสังคม
ใช่
อืมอืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัวโดยที่ไม่ invade เข้าไปในเชิงกฎหมายไม่ invade สิทธิของคนอื่นเห็นแก่ตัวแบบที่ไม่แบบไม่ทำร้ายคนอื่นน่ะเธอสังคมมันไปรอดชัวร์เลย
อืม อืมอืมอืม อืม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 
อืมอืม ๆ
พอได้ฟังเนาะมันก็เข้าใจนะ
ใช่
ว่าแบบไอ้คำว่าให้อภัยเนาะมันดูเป็นคำที่เรา
อืม
อืม
เข้าใจอย่างที่คุณหมอบอกมันดูเป็นกิริยาภายนอกอะไรเงี้ยมันดูจะ
อืม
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 ต้องไปแบบฉันให้อภัยแกนะอย่างซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เนาะมันคือหลักๆแล้วมันมาจากตัวเราเองข้างในเลย
ใช่ หลักคือหลัก
จริง
ๆ แล้วมันเหมือนกับที่คุณหมอบอกนะ สุดท้ายมันกลับมาที่คำที่เขาชอบพูดกันอะ ที่มันบอก โอ้ เธอรักตัวเอง ส่วน
อืม
อืมอืม
เอ่อ ควรคำว่ารักตัวเองเนี่ยก็เป็นปัญหานะ คุณหมอว่ามัน
อืม
มัน มันแปลว่าอะไรวะ เราจะทำยังไงวะที่
รักฉันรักตัวเองกอดตัวเอง
ร รเราจะโกรธตัวเองเหรอคืออะไร
อ๋อไม่
ไม่ใช่
<laughs>
เออ
แต่ที่คุณหมออธิบายคือมันคือการดูแลสมอง ดูแลความรู้สึก
อ่าดูแล internalize ของเราอะแหละ
เออเออ
อืมอืม
คือฉันเคยเขียนไว้ในหนังสือว่าให้เออขอโทษอยู่ที่ปากเขา
อืม
อืม
แต่ให้อภัยอยู่ที่ใจเรา
ให้เราอืม
อืม
ไม่จำเป็นต้องได้รับคำขอคือมันไม่ได้เป็น A และ B อะเธอเ
อืม
อืม
ธอไม่จำเป็นต้องได้รับคำขอโทษแล้วถึงให้อภัย
ให้อภัย
เธอรีบให้อภัยไปก่อนเพราะทำไมรู้ไหมระหว่างที่เธอโกรธเธอเกลียดนางอยู่น่ะ
อืม
insular cortex ของเธอกำลังทำงานอย่างหนักแล้วเธอสมองมนุษย์อะค่ะหลังหกขวบไปแล้วนะคะมันสร้างเซลล์ใหม่ไม่ได้แล้วนะ
อืม
มันมีแต่สิมันมีแต่เสื่อมพอหลังอายุสามสิบปุ๊บเซลล์สมองจะเริ่มเสื่อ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 มคือโกรธวันนี้อะค่ะ
อืม
อา
ยิ่งโกรธเยอะนะคะเซลล์สมองมันยิ่งเสื่อมนะคะ
อืมอืม
ๆอืม
เออ
อืม
มันก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งโกรธยิ่งแค้นเนี่ยบางทีมันจะไปเร่งกระบวนการสมองเสื่อมได้อ่า
อืมอืม
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยกลับมาถึงตรงจุดที่เมื่อกี้ภูเขากับเอ็มพูดถึงเรื่องที่ว่าแล้วให้อภัยตัวเองล่ะ
อืม
เออเมื่อกี้เราพูดถึงให้อภัยคนอื่นใช่ไหม
อืม
อือ ๆ ๆ
การให้อภัยตัวเองเนี่ยนะคะที่จริงมันเป็นอีกกลไกหนึ่ง
อ้อ
อ้าว
เป็นคนละเรื่องกันเมื่อกี้เราบอกว่า
อืม
ความผิดพลาดของมันของมัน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 เนี่ยเออคือจิตใจเราความรู้สึกของเรานั้นมีคุณค่ามากกว่าถูกไหมแต่ว่าความผิดพลาดของตัวเราบางครั้งเราจะไม่ให้อภัยมันมีวิธีการหนึ่งค่ะที่เราจะก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดของตัวเองไปได้
เทียอืม
อืม
ก็คือไม่ทำแบบเดิม
อืม คืออะไรคะคุณหมอ?
อ้าว อย่างเช่นถ้าเราทำอย่างนี้แล้วมันผิดพลาด
อืม
อืม
เราก็ทำแบบใหม่มันจะกลายเป็นว่าไอ้ที่เราทำผิดพลาดอันนั้นนั่นนั่นน่ะเราสำนึกแล้ว
อ๋
เราได้เรียนรู้
อืม
อ
แล้ว
อืม
มันเป็นบทเรียนแล้วแล้วเราไม่พาตัวเองไปอยู่ที่ตรงจุดนั้น
อืม
อืม
เราพาตัวเองอาจจะไปเจอความผิดพลาดแบบใหม่แต่ทุกความผิดพลาดมันกลายเป็นภูมิปัญญาที่เราสะสมเอาไว้
อื
อื
ดัง
ม
ม
นั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราลองทำใหม่
อืม
แต่ทำในวิธีแบบใหม่
อา
เราจะก้าวข้ามผ่านพ้นความรู้สึกผิดในใจซึ่งมันจะฟังดูงงๆนะว่าอ่ะแสดงว่าตกลงแล้วเนี่ยอ่ะ
อืมอืมอืม
in the nutshell
อืม
เราจะให้อภัยตัวเองได้เมื่อเรา productivity
อืมคือคือเราไม่จม
เออเราไม่คือส่วนใหญ่เราจะทำพลาด
อืม
พอเราทำพลาด เราก็เลยจมอยู่กับนั้นทั้งที่สมมติว่าถ้าสมมติเราไปทำเราเอาเวลานั้นนะไปทดลองทำใหม่
โทษตัวเอง อืม
อืม
ด้วยวิธีการแบบใหม่
อืม
สำเร็จไปแล้วค่ะ
อืม <chuckles>
สำเร็จไปแล้วค่ะ คนที่แบบพาตัวเองไปเจอความรักที่แย่ๆ
อา
อืม
แล้วก็โทษตัวเองว่าแบบเออเพราะฉันพาตัวเองไปเจอความรักที่ฉันเออแล้วก็แบบเกลียดกลัวความรักก็เลย
ฉันมันโง่ฉันมัน <chuckles>
เออ
จมอยู่ตรงนั้น
อา
ถ้าสมมติพาตัวเองไปหาโอกาสมีรักใหม่
อา
อืม
ป่านนี้แต่งงานแล้วค่ะ
ใช่
เออ
ไม่มี
<chuckles>
ลูกเข้านานาชาติไปแล้วเรียบร้อยเออ
แอปก็โหลด <laughs> สรุปก็คือที่หมอ คุณหมอว่า ก็คือเรียนรู้จากบทเรียนที่เราล้มลุกขึ้นมาแล้วอย่าทำแบบเดิม
อืม อืม
ใช
ลองวิธีให่ม่หรือ
ใช
อืมอืม
ลองออกไปออกไปทำอย่างอื่น
่ อืม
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 จงเรียนคือ ความทรงจำเดิมๆ
อืม
ที่มันเจ็บปวดนะคะยังไงเราก็จำ
อืม อืม
เราจะอยู่กับมันได้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนความทรงจำที่เจ็บปวดนั้นน่ะให้กลายเป็นบทเรียน
อืม
ดังนั้นครั้งหน้าเวลาที่เราเจอความผิดพลาด
อืม
ความเจ็บปวดหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่จริงมันคือโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองถ้าเราเปลี่ยนมันเป็นบทเรียน
อืม
ทำใหม่แต่ไม่ทำในแบบเดิม
อืม
เราก็จะได้สิ่งแบบใหม่แน่นอนเราจะได้สิ่งใหม่แน่นอนเราอาจจะได้ความสำเร็จแบบใหม่เลยหรือเราอาจจะผิดพลาดแบบใหม่แต่ความผิดพลาดแบบใหม่ก็จะเป็นบทเรียนอีกบทนึงให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นนะพี่น้องตระกูลไร้กว่าเขาจะได้ปีกที่บินได้เขาทำพังไปสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม อืม
อืม
ปีกที่บินได้จริงคือปีที่สองเออปีกที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ่า
อืมอืมอืม
ถ้าสมมติว่าเขาจมจ่อมอยู่แค่ปีกใบที่ปีกคู่ที่หนึ่งก็ป่านนี้เราก็คงยังไม่ได้บินกัน
อื
อืมอืม
อืม
มอือ
อืม
ๆ
การจะก้าวข้ามอะไรไปได้มันก็ต้องก้าวข้ามอดีตของเราไปได้ก่อน
ได้ อา ใช่แล้วอย่า
เป็นอืม
อืม
อย่าลืมหาวิธีใหม่ ๆ เรียนรู้อดีตด้วย บางทีผิดเรื่องเดิมเพราะทำแบบเดิม
แล้วก็ทำแบบเดิมอีก
<laughs> ทำซ้ำ
อืม
ๆ ผิดเรื่องซ้ำ ๆไม่น่าเราถึงให้
อืม
แปลว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
อภัยตัวเองกันไม่ได้สักที
อื
<chuckles> ใช่
ม
ก็วันนี้คุณหมอสรุปให้เราแบบเคลียร์เยอะมากเลยนะตั้งแต่เรื่อง
เออ
เรื่องความอิจฉาว่า เฮ้ย จริง ๆ เราไม่ต้องไปบอกตัวเองหรอกว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีความอิจฉาไม่ได้เพราะมัน
อืมอืม ฉันประเสริฐแล้วอะไรไม่จำเป็นอืม
มันเราไม่ได้ประเสริฐขนาดนั้น เพราะมันเป็นกลไกวิวัฒนาการของสมองเนาะที่ติดตัวมาทำให้มนุษย์มันมีชีวิตรอด
ครับอืม
และสมองทำงานยังไง และเราควรจัดการกับความอิจฉายังไงเนาะอืม
อืมอืม ภูเขามองว่าในเรื่องของอารมณ์เหล่านี้เนาะมันคือเราอ่ะค่อนข้างเข้าใจพวกอารมณ์ด้านสุขเนาะอารมณ์บวกอะไรเงี้ยเรารู้มันมีภาพยังไงแต่พอมันเป็นเรื่องของอารมณ์ลบอ่ะ
อืม อืม อืม
ภูเขาว่าส่วนหนึ่งที่เราจัดการกับมันยากอะเป็นเพราะเรา ไม่ยอมรับมันด้วยประมาณหนึ่งแบบแบบไม่เชื่อว่าเรารู้สึกอย่างนั้นอยู่ฉันไม่ได้คิดอย่างนี้ฉันไม่ได้รู้สึกกับเขาแบบนั้นมันเลยทำให้เรางงๆกับตัวเองเหมือนกันในการที่จะจัดการอารมณ์เหล่านี้และสุดท้ายมันก็จะไปจบด้วยอะไรที่มันแบบ
อือ ๆ อืม อืม อือ ๆ <chuckles> แปลก ๆ หน่อย
แปลกๆอะไรอย่าง
โอ้ย
<laughs>
เงี้ย
พี่ชอบที่ภูเขาสรุปมากเลยเพราะมันถูกต้อง
อืม
อืม
อารมณ์ที่ไม่ดีหรือความรู้สึกที่ไม่ดีให้นึกถึงการปวดฉี่
อืม
อืม
เวลาที่เราปวดฉี่เราต้องไปฉี่ ฉี่จนสุด
อืม
อืม
เราถึงจะไปทำอย่างอื่นต่อได้
อา
อืม
เราไม่เคยหายปวดฉี่เพราะสั่งให้ตัวเองลืมการปวดฉี่
อืม
อืม
อืม ๆ ๆ
ความรู้สึกแย่ๆก็เหมือนกัน เราไม่สามารถทำให้มันหายโดยการสั่งให้ตัวเองลืมมันไปได้
อืม
อืม
แต่เราต้องจัดการมันเช่นเครียดจงเครียดให้สุด
อืม
เศร้าจงเศร้าให้สุด เพราะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย อย่างที่บอกสมองรักเราค่ะสมองจะต้องพาเราผ่านจุดนั้นไปได้
อืม
เราจะรู้สึกว่า โอ๊ย อะไรจะเกิดก็เกิด เดี๋ยวฉันไปแก้ปัญหาเอา หรือเศร้ารู้สึกว่า โอ๊ย เศร้าจนสุดแล้วป่ะ ลุกขึ้นไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ปัญหาคือว่าเราไม่เคยหันหน้าเข้าไปเผชิญความรู้สึกนั้น เราแค่สั่งตัวเองว่า เฮ้ย ลืมเรื่องเครียดไป ลืมเรื่องเครียดไป ลืมเรื่องเศร้าไป เหมือนเธอสั่งให้ตัวเองลืมการปวดฉี่
อืม
อืม
สุดท้ายเธอก็จะปวดฉี่มากขึ้น แล้วก็อาจจะฉี่ราดได้
<chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่าอั้นปัสสาวะนะคะ
ฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากเห็นตัวเองเป็นสภาพแบบ
อืม
ใช่ไปฉี่เสีย
นั้น โปรดไปฉี่
อื
อา
ม
เพราะฉะนั้นยอมรับยอมรับอารมณ์ด้านลบของตัวเองว่ามันมีขึ้นได้เนาะ
<laughs> ครับ อืม
ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้คุณหมอสรุปให้เนาะว่าจริงๆแล้วคุณค่าของ คือการที่เราอิจฉาคนอื่นเนี่ย เรื่องราวของคนอื่นมันไม่ได้มีคุณค่ามากไปกว่า เอ่อ สมองของเราแล้วก็ความรู้สึกของเราเลยสิ่งนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุด
อืม
และเราควรจะรักษามันไว้ต่างหาก
อืม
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 เรียกได้ว่าจริงๆ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของ
อืม
Podcast ของเราเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่แล้ว
เรื่องเกี่ยวกับการเป็นผู้แพ้
<chuckles>
จริงๆ มันก็คืออารมณ์เหล่านี้นี่เองเนาะที่เราจ่มปลักอยู่กับมันในทุกๆวันนี้แล้วมันเอ็กซ์ไซส์ผ่านมาในหลายๆ
ใช อืม
อิริยาบถไม่ว่าจะเป็นความเฉื่อยชาความ
อืม
ไม่ขุ่นมัวข้องใจอะไรต่างๆ มันทำให้เรากลายเป็นผู้แพ้อยู่
<chuckles>
แต่มันก็ไม่ได้แย่อะไร
ไม่ได้แย่อะไรอืม
ใช่ไหมฮะ เราก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ วันนี้แพ้แล้ว พรุ่งนี้ก็อาจจะแพ้อีกก็ได้
และก็แพ้ อาจจะแพ้ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมเนาะ
<laughs>
แบบที่คุณหมอแพทบอก
ครับ
ล้มก็ล้มท่าใหม่บ้าง
อืมอืม
เรียนรู้จากท่าล้มเดิมกันซะ
อืม
อืม
บ้าง
อืม
อืม
หรือถ้าล้มแล้ว ล้ม ล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เปลี่ยนไปวิ่งไปเดิน หรือออกไปมองคนอื่น มองไปทำอย่างอื่นกันบ้าง
หรือ หรือหยุดเดินบ้างก็ได้
<chuckles> เออ ลุกยืน
อืมอืมอืม
อืม
บ้างเนาะเออ
อืม นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณหมอแพทย์มากเลยนะครับ
ค่ะ ที่มาเคลียร์ไขข้อข้องใจความกระจ่างวิทยาศาสตร์ทางสมองให้เราแบบเห็นภาพมากนะวันนี้
บำบัดเราไปด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ชวนมานะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ